ครับ วันนี้ก็ เป็นเดือนเมษายนนะครับ เป็นเดือนที่ร้อน ครับ ค่อนข้างจะร้อนนะครับ ก็ งานก็จะออกก่อนสงกรานต์นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 7 นะครับ เมษายน นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่น่าใช้อีก หนึ่งคันนะครับรถสำหรับรุ่นนี้ เป็น W126 นะครับ W126 นะครับ อันนี้เราก็ได้เก็บเสียงนะครับ ได้ damp เข้าไปนะครับ damp เข้าไป renovate ในห้องเครื่อง เพราะว่ารุ่นเก่าแล้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะ มีเสียงมีอะไรเข้าเยอะนะครับ เริ่มตั้งแต่ยางขอบประตูขอบเนี่ยนะฮะยางขอบต่างๆนะครับเนี่ยขอบพวกนี้นะครับ ก็ถ้ามี ยางไม่ดีเนี่ยก็จะทำให้พวกกลิ่นท่อไอเสียหรือกลิ่นอะไรเนี่ยเข้าไปนะได้นะครับแม้กระทั่งตรงขอบไฟ นะครับ เป็นรถน่าอนุรักษ์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ น่าอนุรักษ์อีกรุ่นหนึ่งสำหรับ W126 นะครับ เราก็ได้รีโนเวทห้องเครื่องมานะครับ แล้วก็จุดด้อยจุดอ่อนต่างๆนะครับ เพื่อที่จะยืดอายุการใช้งานนะครับ ตัวนี้ จอไมค์แล้วก็ได้ทำขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ข้อดีของรุ่นนี้นะครับก็คือ ไมค์เนี่ยครับเราใช้ของเดิมได้เลยนะครับ ก็ใส่กล่องแปลงสัญญาณหนึ่งวัดรอบก็ใส่กล่องแปลงก็จะตรงนะครับสำหรับเครื่อง J ครับนอกนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ที่ได้ทำเพิ่มเติมขึ้นมาตัวนี้ก็คือ คันเกียร์นะครับ ปกติแล้วเขาจะมีสปริงอยู่ตรงนี้นะครับ ดีดกลับแต่นี้มันผลักมามันก็จะอ่อนไปหมดเลยนะครับ เนื่องมาจากว่า สปริงตัวนี้เขาหักนะครับ นะฮะมันจะไม่มีตัว ผลักคันเกียร์ไปเนาะแป๊กแป๊กไป ก็เลยได้ตัวใหม่มานะครับ นี่จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ นี่ จะเป็นเงี่ยงสองเงี่ยงนี้นะครับ จะบังคับแล้วก็กด ให้คันเกียร์ตัวนี้นะครับพลิกมาดัน ด้านนี้ไว้นะครับ นะฮะพลิกมาดันตรงด้านนี้ไว้นะครับ อันนี้มันหล่อแหละหล่อแหละพอมาใส่ตัว P ปุ๊บ ก็คืออ่อนมาทางนี้นะครับ ที่จริงแล้วมันต้องผลักมันดันมาทางตัวนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่สำคัญเพราะว่ารถได้เก่าแล้วก็ค่อนข้างที่จะแตกหักนะครับ แล้วก็มา รีโนเวทกันใหม่ สำหรับในห้อง เครื่องนะครับ ประเด็นว่าเราจะเก็บงานให้เรียบร้อยเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลานะครับ ทั้งเนี่ย ความเรียบร้อยนะครับเหลือนู่นหลังคาหย่อนอยู่หน่อยนึงนะครับ แต่สภาพข้างในคันนี้ครับค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ ดีมากแล้วเราก็จะมาอุดรูนะครับรูที่คันเกียร์ที่แปลงใส่เจตรงนี้นะครับ สมควรที่จะแดมที่จะอุดไม่ให้เสียงเข้ามานะครับ ยางขอบตรงนี้เองก็เช่นกันนะครับ ขอบประตูนะครับก็เต็มอุดนะครับ ไล่ทำให้หมดนะครับ รูต่างๆอย่างนี้นะครับรายละเอียดแล้วอีกช่องหนึ่งก็คือ รูที่อยู่ในกล่องฟิวนะครับ เป็นสายไฟเข้ากล่องฟิวเนี่ยรุ่นนี้นะครับ หนูชอบจะเข้ามากัดนะครับ ให้ดูนะครับ กล่องฟิว126เนี่ยเขาจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วก็ เปิดขึ้นมานะครับ ด้านล่างนะครับด้านล่างเนี่ยช่วงนี้นะครับมันจะมีรูที่ออกจากกล่องฟิวนะครับรูสายไฟแล้วครับที่จะเป็นปั๊ม ABS อยู่ตรงนู้นนะครับ ทีนี้ เราต้องอุดนะครับรูนี้เพราะว่า พวกฉนวนพวกอะไรไม่ดีแล้วพอละกลิ่นมันเข้ามันก็จะเข้ามาช่องนี้ได้แล้วก็เข้าไปในห้องโดยสารว่าทำไม มีกลิ่นนะครับจุดที่จะเข้าได้นะครับแล้วก็มีนะครับ ท่อฮีเตอร์ต่างๆที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ด้านล่างนี้จะเป็นรูนะครับ เป็นรูทะลุเข้าไปในห้อง โดยสารได้นะครับก็จะมีกลิ่นนะครับ เราก็จะได้ทำการอุดให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนรูนี้ก็ปกตินะครับเราต้องใช้ซิลิโคนอุดไปอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับมัดสายไฟที่เข้าไปตรงนี้ นะครับไม่งั้นกลิ่นจะเข้าไปหลักๆเลยวิ่งผ่านตรงไหนก็จะมีกลิ่นนะครับรถรุ่นเก่า ก็จะทำ อุดรูได้ยากอยู่นะครับสำหรับกลิ่น อันนี้เราก็ได้เก็บความสวยงามนะครับทำ เดินระบบท่อแอร์ใหม่นะครับ กันเสียงหน่อยเพิ่มความสวยงามในห้องเครื่องหน่อยนะครับ ก็จะเก็บสายเรื่องรายละเอียดเรื่อง ตรงนี้ให้นะครับเพราะคันนี้ไม่มีแก๊สนะครับ ก็ได้ทำแท่นเครื่องขึ้นมาใหม่ให้ใหม่นะครับ สำหรับ W126 คันนี้ ก็สวยแล้วครับ ก็มาเก็บห้องเครื่องนะครับ ถ้าเราไปได้ไปยิงทรายท่อไอดีใหม่เนี่ยก็จะสวยนะครับแต่นี้ผมยิงแต่ตัวฝาวาล์วมานะครับท่อไอดีไม่ได้ถอดไปยิงเพราะลูกค้าไม่มีเวลานะครับ ก็จะไปเที่ยวสงกรานต์นะครับก็โดยประมาณนี้ก่อนก็คิดว่าน่าจะเสร็จตามกำหนดนะครับคันนี้ งานเดิมๆคันนี้นะครับเป็น วิ่งประมาณ120แล้วสั่นนะครับ ก็มาเช็คดู 211 คันนี้ก็มาเช็คดูปรากฏว่าเพลานะครับมัน เพลาข้างนะครับเปลี่ยนมาใหม่ซึ่งเปลี่ยนมาใหม่แล้วมันก็เป็น ตัวที่ทำให้ มันแข็งมันหมุนไม่ค่อยขยับนะครับมัน ก็เลยทำให้รถเหวี่ยงนะครับ ก็ลูกค้าก็แก้ปัญหามาเยอะนะครับ อันนี้เป็นงาน standard ครับไม่ซีเรียสนะครับแค่ ทำตามอาการแล้วก็เปลี่ยนไป ถ้าเป็นงานพวกนี้ที่เราดัดแปลงนี้ค่อนข้างที่จะ เอาเรื่องอยู่นะครับตอนนี้ก็ ดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้ ใส่ สายคันเร่งแล้วนะครับ เก็บท่อให้เข้ารูปเข้าร่างแล้วนะครับ ท่อพักอากาศก็ได้นิดเดียวครับเพราะพื้นที่จำกัดเพราะอันนี้ใช้กองเดิม สำหรับ W140 คันนี้นะครับว่าใส่ J นะครับ ก็ห้องเครื่องก็จะรีโนเวท ใหม่ทั้งหมดนะครับ ทำให้สวยๆนะครับ อันนี้ใส่แก๊สนะครับ เหมือนเดิมครับแก๊สเราก็จะตั้งไว้นะครับ จะทนกว่าอย่างอื่นนะครับ ผมลองมาหมดแล้วนะครับ เพราะว่าตั้งไว้เนี่ย สปริงเล็กๆเนี่ยเขาจะกระแทกได้รอบๆนะครับ แต่ถ้าเรานอนไว้เนี่ยมันจะลูกสูบสปริงมันจะสีข้างเดียว พอสีไปสีมาเงี้ยมันก็จะสึกอยู่ข้างเดียวนะครับ แล้วก็ โอลิงก็จะสึกไปข้างเดียวด้วย แก๊สก็จะรั่วนะครับรั่วนี่ที่นี่หมายถึงว่ารั่วในระบบนะครับรั่วปิดไม่ค่อยอยู่ แล้วก็จะ กินแก๊สนะครับ ในอนาคต นะครับอันนี้เรา ก็มี1 2 3อีกคันหนึ่งนะครับ ที่จะ เสร็จเร็วๆนี้นะครับ เพราะว่าคันนี้ก็ ลูกค้าไม่ได้รีบเร่งนะครับ เราก็ทำรีโนเวทใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ ในห้องเครื่อง นะครับ อันนี้เป็นจานจ่ายนะครับ เป็นจานจ่าย นะครับ หัวฉีดเหมือนเดิมครับ เราได้ตั้งไว้เหมือนเดิม นะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานเนาะนี่ก็ใส่แก๊สเรียบร้อย ระบบความปลอดภัยนะครับ เตือนไฟเตือนน้ำ ก็เรียบร้อยนะครับหม้อน้ำเป็นอลูมิเนียม เป็นฟรีปั๊ม นะครับ ที่เราจะเน้นอย่างเดียวนะครับ พวกพัดลมเนี่ยฟรีปั๊มนะครับ ก็จะไม่ได้เติมน้ำยานะน้ำยาพวกนี้จะมาจากโรงงานแล้วก็ นิ่มๆอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเราไปเติมน้ำยาปุ๊บมันจะฝืดแล้วมันจะทำให้หนักนะครับทำให้หนักแล้วก็ มีปัญหาว่าเสียงดังนะครับ กดคันเร่งไปก็ได้ยินแต่เสียงดังนะครับ อันนี้ก็จะใส่ ประมาณนี้นะครับ ภายในก็หาแผงประตูมาใส่ให้นะครับ เบาะ เมื่อวานก็ให้ช่างเขาขัด นะครับ ดูสวยงามขึ้นเยอะนะครับ ดูสวยงามขึ้นเยอะทั้งเบาะทั้ง นะครับ ดูสวยงามขึ้นเยอะ นะครับ แล้วก็เรื่องสีค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ สวยงามนะครับ งามขึ้นเยอะนะครับ ก็ท่านใดนะครับสนใจตอนนี้เรามีอยู่ 2 คันนะครับ มี 300e นะครับ เป็นเครื่องเดิม 1 คัน ตอนนั้นยังไม่ได้ปั้นนะครับ ยังไม่ได้ปั้นก็ ท่านใดอยากจะมีรถไว้ใช้นะครับเผื่อเปลี่ยนเฟรมในการขับ นี่ 1 คัน <laughs>
ถามเขามาไหมเขามาทำอะไร
อ๋อเปิดร้าน
ร้านอะไร
เขาย้ายมาจากตรงนู้น
ร้านอะไรอ่ะ
ร้านเครื่องเสียงทำพวกเครื่องเสียงครับ
อ๋อทำเครื่องเสียงรถอะไรแบบนี้นะ
ใช่ใช่ใช่ครับ นี่ครับ W124 1คันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง M ตอง1นะครับ สวยๆนะครับ1คัน นะครับ ข้างในก็สวยนะครับเดี๋ยววันหลังจะเปิดข้างในให้ดูนะครับแล้วก็ ไม่มีแก๊สนะครับคันนี้เป็นรถที่ไม่มีแก๊สนะครับ1คันนะครับ แล้วก็ C220 เครื่องเดียวกันครับ M ตอง1อีก1คันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้มีแก๊สนะครับแก๊สแล้วเรียบร้อยใช้งานผมใช้งานทุกวันนะครับ ใช้งานทุกวันการซ่อมบำรุงนี่ไม่ต้องครับซื้อไปใช้งานได้เลย นะครับ ใช้งานได้เลย1คันนะครับ เผื่อท่านใดอยากจะเปลี่ยนเบนนะครับถ้า ไม่เคยใช้เบนซ์เนี่ยก็อยากจะแนะนำเป็นรุ่นเก่าๆก่อนนะครับเพราะว่ารุ่นใหม่นี่จะซ่อมหนัก กลัวไปโดนราคาซ่อมแล้วก็ จะหน้ามืดเอา นะครับถ้าท่านใดก็อยากจะใช้นะครับเรื่องอิเล็กทรอนิกส์อะไรก็ไม่สูงมากเกินไป เนาะแต่ถ้าไปขยับเป็นรุ่นใหม่พวก210ตัว E ก็เป็นพวก อันนี้เป็น123แล้วก็มา124นะครับ124ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ นี่ฮะเป็น124ตัวนี้ก็ มีให้เลือกหลายตัวนะครับเหมือนกับตัวเมื่อกี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็น110ก็ ไปอีก นะครับเริ่มจะวุ่นวายขึ้นมาในเรื่องไฟฟ้านะครับ ถ้าเป็นตัวนี้ก็211นี่ก็เริ่มจะวุ่นวายหนักขึ้นนะครับ ได้ความสวยได้ความทันสมัยขึ้นมาบวกกับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นตามด้วยนะครับผม ก็ท่านใดจากมือใหม่อยากจะเล่นเบนซ์นะผมแนะนำนะครับเป็นรุ่น ต่ำกว่าปี 2000 แล้วกันนะครับ เพื่อยืดอายุการซ่อมดูแลนะครับช่วงล่าง เป็นเยอรมันแท้ๆนะครับพวกนี้ขอบคุณครับ